มาแกะกล่องแบตเตอรี่กันครับ ตัวนี้เป็น GS นะครับ MFX-60L นะครับ มาดูหน้ากล่องกันครับ MFX-60L ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับ เป็นรุ่น ห้าห้า บี สองสี่ นะครับ ห้าห้า บี สองสี่ อันนี้ ห้าสิบ แอมป์ ความยาวตัวแบต ยี่สิบสี่ เซนนะครับ ดูหน้ากล่องกันครับ ตัวนี้ ห้าสิบ แอมป์นะครับ เหมาะสำหรับรถเก๋งทั่วไปนะครับ รถเก๋งทั่วไป รถเก๋งทุกรุ่นเลยที่เป็นชนิดแบตขั้วลอยนะครับ ดูตัวแบตกันนะครับ อ่า นี่ GS นะครับ ตัวแบตความยาว ยี่สิบสี่ เซนคือจากด้านขอบเนี่ย ขอบซ้ายขอบขวานะ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ ตัวแบตก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ได้กับรถเก๋งทุกรุ่นเลยนะครับ ที่มีลักษณะแบตความยาว ยี่สิบสี่ เซน หรือว่าที่มีถาดรองรับได้ถึง ยี่สิบสี่ เซนนะครับ นี่นะครับ รถเก๋งอะไรได้บ้างนะครับ รถเก๋งก็เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ แอตถาดมิลาดพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ นี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ Altis Vios Yaris ใช้ได้หมดนะครับ นี่ Suzuki เซียสใช้ได้นะครับ นี่ Suzuki Swift ตรงนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ ขนาดพูดง่ายคือขนาดแบตความยาว สี่ เซน หรือว่าลูกค้าที่ใช้แบตขนาด สี่สิบห้า แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ Altis พวกนี้ใช้ได้นะครับ ห้าสิบ แอมป์ ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย Altis ก็แนะนำ ห้าสิบ แอมป์ นะครับ Vios ก็ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ แอมป์ ได้เลยนะครับ แล้วก็มีลงมิลาดก็ใส่ได้นะครับ ถ้าต้องการอัพความจุเพิ่มขึ้นนะครับ ดูสเปคแบตกันครับ ตัวนี้เป็น GS รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ สเปคแบตกันนะครับ เป็นชนิด maintenance free นะครับ ไม่ต้องดูแลน้ำกลั่นนะครับ จะเขียนว่า เอ็ม เอฟ คือ maintenance free นะครับ ผู้ใช้งานก็ใช้อย่างเดียวไม่ต้องดูแลน้ำกลั่นนะครับ นี่ค่า CCA อยู่ประมาณสามประมาณสี่ร้อยนะครับ สามร้อยเก้าสิบ ประมาณสี่ร้อยนะครับผม นี่ GS นะครับ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ถ้าที่สนใจนะครับ สนใจเปลี่ยนแบตนอกสถานที่ก็แจ้งได้เลยครับ พิกัดร้านเราอยู่ตรงแยกวัดแหลมทอง นครแหลมฉบังนะครับ อ่า ดูสเปคแบตนะครับ นี่ไงครับ รถเก๋งใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ GS อุ่นใจแน่นอนนะครับมาเปลี่ยน GS นะครับ นี่รับประกันหนึ่งปีระยะทาง สองหมื่น กิโลนี่ครับ ตัวนี้ครับ ที่ร้านบริการหลังการขายให้นะครับ เช็คแบต เช็คไฟนะครับ กระตุ้นไฟฟรีครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เบอร์โทรร้านนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า อยู่แหลมฉบังนะครับ โทรนอกสถานที่ได้เลย ไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ ไม่มีค่าบริการนะครับ โอเค ขอบคุณครับ